วันนี้นะครับจะเข้ามาอีกแล้วนะครับสำหรับ Julong Channel ครับ
บอกว่าอย่า
วันนี้เรามาเริ่มกันที่ Dead Rising 3 ครับ
ยากเกิน
วันนี้เรามีคนมาช่วยร่วม cast นะครับ คือน้องจูเลียต
เนี่ยโอ้
ครับ เริ่มแล้วนะครับ
Daddy จะเอาทำไม
24
24 ชั่วโมงอะเล่นให้ถึง
hour
24 ชั่วโมงไปเลยไป
Frost Break 24 ชั่วโมงก่อนหน้า
24
36 ชั่วโมงหลังจากที่มีการระเบิดของเชื้อไวรัส
ภาพมันเหมือนยุค 90 นะเมื่อกี้
48 ชั่วโมงหลังจากนั้น ไม่สามารถติดต่อใครได้อีกเลย ให้ภาษาไทยโดย โทนี่เบน
ทุย
ไม่ใช่หรอก เฮล
โอ้ย
ไม่เดี๋ยวบอกให้เปล่าวะ
72 ชั่วโมงต่อมา
เกาหลีมา
มาอีกแล้วครับ
เฮ้ย
เล่นได้ปะเนี่ย ไม่ให้เรียนสักทีเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย
ได้
โอ้โห มาแล้ว
โอเค
ตุบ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 
เดินตรงนี้
เดี๋ยว
ตุบตุบ
อันนี้อะไรเนี่ยกด
เดินเข้ามากิน snack ก่อนเลย
กดตรงนี้
แป๊บ
ขนม
กดตรงไหนวะ
ตรงนี้ตรงนี้
ไหนลองกิน
เดี๋ยวเพิ่ง แป๊บเฮียลอง C ดูไม่ได้เหรออ้าว
อ้าวกระโดดเฉย
<laughs> อ๋อกด E กด
Eat food to restore health
E กด E กด E
กำลังจะตายนะครับ
กด อ๋อรู้แล้ว
กินเข้าไป
ต้องไปดูพี่โบ๊ทเล่น
ทุย ปรากฏว่าเป็นของเสีย
ไม่ใช่แหละ กด E แล้วก็
อี
กินเข้าไปอีก
กินนะครับ
ใบไม้ตกพื้น กินเข้าไป
ไม่ใช่ใบไม้บอกว่ามันคือไอ้นี่
อันนี้ค้อน
มีอะไรครับ ประแจเอาไว้ซ่อมรถ
อันนี้ โจมตี ซ่อมเป็นอาวุธได้นะ
ปรากฏว่าเสียงไม่เล้านะครับ
อย่ากด
ต้องเปิดเสียงก่อน
Tap for more นี้คือเขาจะสอนเล่น Tab โอเคอันนี้สามารถกด F แบบค้างสามารถ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คราฟอาวุธนะครับ
เข้าไปใช้อาวุธครับ เข้าไปเลือกอาวุธได้
ใช่แล้ว
ครับ
weapon นะครับ
Weapon
เขาลงชอบเรียกงบ
weapon เลย
<laughs> โอเคอันนี้เป็นการเพิ่มอาหาร อันนี้เป็นการกระโดดการอะไรอันนี้ เป็น
Basic Locomotion
เป็นบ้า
อ๋อกดปุ่มไหนปุ่มไหนนะครับผม
ผมเล่น PC ครั้งแรก
จะบอกนะครับ การเล่น PC จะไม่เหมือนกับการเล่น
ป้า
Xbox นะครับ
กด
จอย Xbox ไม่ได้ใช้ครับ นอนนิ่งอยู่นู่น
เขา เคาน์เตอร์เพื่ออะไรวะ เพื่อหลบการโจมตีศัตรู
นี่ครับแปลภาษาไทยเป็นอังกฤษให้ดู
ก ด shift ค้างเพื่อวิ่ง
ครับ
กด spacebar เพื่อปีนโอเคเหมือนภาค4เป๊บ โอเคอันนี้ถ้า
คือ
มันขึ้นแบบนี้แสดงว่าเราไอ้นี้ได้นะครับ
กี่ภาคมันก็ยังเจอผีดิบนะครับ เราลองเล่นกันเลย
โอเค อันนี้ต่อเลย
พั่วเอาพั่วไปขุดดินต่อ
เก็บ ไม่ใช่ละ เก็บนี้มาละ
นี่ไงไปขุดศพก่อน
ไม่ใช่อยู่ดีมันพุ่งขึ้นมานะ
ไหนลองตีซอมบี้ดิ หวายตีไม่โดน หวายตีไม่โดน
ไป
เอาด้านซ้ายด้านซ้ายเมื่อกี้
มันไม่มีอะไรเนี่ยมัน
อยู่ตรงพื้นอยู่ตรงพื้นนั่นน่ะ นั่นแหละเอาพาเลท เอาไปตีพาเลทพังอีกครับได้ไม้เพิ่ม
มันมีแค่น่ะมันจะ drop แค่ไม้
อันนี้เขาเรียกว่าคมแฝกนะครับ
ผมแฝดบ้าอะไรเนี่ย กดนี้วิ่งนะครับกด shift วิ่งทำไมไม่วิ่งไอ้ตุ๊ด
กดชิปแล้วกด W เปล่า
เฮ้ย
ไลชั่น
อันนี้อะไรอ่ะ อ้าว
อันนี้เป็นนมเน่าครับ
กินนมเน่า
กินนมเน่าเข้าไป
แป๊บนึง กดนี้เพื่อโยนเหรอหรืออะไร
ปรากฏว่าไปปลุกผีนะครับ
บุกบ้าอะไรอ่ะ อ๋ออันนี้คือเลือกอาวุธนี่กด3กด4อะไรเนี่ยคือเลือกอาวุธ
พลุ
อ๋อกดนี้เพื่อไอ้นี่ครับเพื่อที่จะ
หลบหลบ
ไม่ใช่ว่า
นี่เป็นคีย์บอร์ดธรรมดานะครับ
หลบซอมบี้เวลาซอมบี้ใหญ่ตีลง
มูลค่า 420 บาทไม่ต้องมีเสียงแต๊กๆนะครับแต่ว่าก็เล่นได้ดี นะครับความสามารถอยู่ที่ skill ล้วนๆครับไม่เกี่ยวกับของแพงของถูก
ไอ้นี่มาทำเสียงอะไรฮะ
อย่าไปเป็นทาสการตลาดนะครับ ของแพงของถูกปรากฏว่ามันก็เดินเหมือนกันหมดนะครับเห็นไหม
อ๋อ
จะปั๊บเซสตปั๊บบน
เกต
กด Q เพื่อ
เล่น
Heavy Attack
ไฮ
อ๋อเป็นการกระทืบ
ไฮ ไฮ ไฮ
โอเครู้แล้ว
ไฮ
สวัสดีมีใครอยู่ไหม
เฮ้ย
หาเรื่อง
เมื่อกี้เล่นเหมือนเห็นอะไรตรงลงรถตรงนั้นมันโผล่ขึ้นมา
ตีครับตีรถก่อนเลยเผื่อจะได้ล้อ
เดี๋ยวนะอะไรเนี่ยมีเก้าอี้เป็นอาวุธด้วย ไม่ได้ล้อหรอก อะไรอะ มา ดูซิว่าเราจะเจออะไรต่อ
นะครับเราไปเจออะไรครับผม
ผมขอบอกว่าพระเอกนี้ชื่อนิกนะครับ
เดี๋ยวคอยดูว่าซอมบี้มันจะโผล่มา
ไม่มี เฮี้ยนเหรอเฮี้ยนเหรอ
เปิดไฟฉายขึ้นมาใส่หน้าตัวเองหลอกผีเพื่อน
ไฟฉาย
แฮ่
เฮ้ยเหม็น
ปรากฏว่ามันมีกลิ่นศพออกมานะครับจากจอ
อันนี้ infected ผู้ติดเชื้อ
อุ้ย อุ้ย
โอ้โห
มีเป็นร้อย
เป็นล้านมากกว่า
มีร้อย
ถ้าเพราะว่าเป็นเกม Dead Rising ต้องมีซอมบี้เป็นกองทัพนะครับ Find Way Out โอเค Mission Find Way Out อะไรอ่ะกด วิ่งดิวิ่งดิ ระวังมันพุ่งเข้ามา
จอซ้ายล่างนี่คือ5
โอ้
day กับ15 ชั่วโมงที่ผ่านมา
โอเค เอ้ยไป
เรียบร้อยโดนกิน
อี
แลบลิ้นใส่หู
ตกใจหมดเลยอะ
ดูน่ารักตีหัวมันเลยป้าบป้าบป้าบ
เฮ้ยไม่
เมื่อกี้เรียกตกใจหมด
เละ
ยังอีก
เลยอะ
เละ เละครับโอ้โห
กระทืบซ้ำ
ไม่ใช่มัน
เลือดเต็มจอ
ไม่ใช่มันหยุด
เฮ้ยขวาน
ขวานขวาน
เฮ้ยเอาอันนี้ทิ้งไปเลยเอาขวานมา
ขอยืมขวานหน่อย
เอาขวานดีอะขวานดีเฮ้ย กด E
นี่แน่ ขี้แตกไปแล้วครับ
แล้วก็
ตีตีตีเลย
กด ผมไม่เคยเล่นใน PC แต่ก็ยังพอไหวอยู่ กระโดด
โอ้ตัวขาด
ตี
โอ้ยตัวขาด
ตี
ไฟไฟไฟ
ตี ตีไปเลยตีตีตี
เอาเหรอ
ตีตีเฮียเฮียสู้สู้เลยสู้เลยสู้เลย
เอาดิเอาดิ
อะไร
เกมนี้มันไม่เหมาะกับเด็กนะฮะไม่เหมาะกับเด็ก
ตีตีตี อี อี
โอ้ย
ไม่เหมาะกับเด็กและสตรีมีครรภ์ครับผม
โอ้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 
มันกัดได้ให้เราเป็นเชื้อไวรัสตาย
ผู้ป่วยเป็นโรคหัวใจต้องได้รับการยอมรับจากคุณหมอนะครับว่าเล่นได้หรือเปล่า
โอเค เพิ่มพลังมา เฮ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรคัน
กระโดดเข้าไปใส่ดงเลยครับผม
แป๊บแป๊บแป๊บต้องขึ้นที่สูงครับตอนแรกเรายังไม่เก่งยิ่งเป็นโหมด Nightmare เนี่ย ยิ่งยากนะครับแต่ก่อนอื่นขอหาที่เพิ่มพลังแบบ พลังน้อยรู้สึกไม่ดีนี่ไง กด E ใช่ไหมผมไม่ค่อยถนัดเล่นใน PC แต่ ก็ยังไหว เฮ้ยอันนี้ ก็ขวานอันเล็ก แต่ยังไม่ใช้
ตัวคอนนี้โอเคดิเฮียไปสู้เถอะ
เลื่อยไฟฟ้าไหมเอาเลื่อยไฟฟ้า
เบียร์ ไอ้ยะ ลงว่านะ
กดมากินให้แก้กระหาย
เบียร์มันเพิ่มเลือดเยอะ เอาหยิบดิ
เรียบร้อยครับขวดแตก
ยัง
อดกิน
อีกด E ดิ
โอเคเก็บมาแล้ว
ทำไมหนูเล่น
เลื่อยไฟฟ้าเลื่อยไฟฟ้าด้านซ้ายมือ
มันช่วยไม่ค่อยได้นะ
นี่ไง surgical saw
เอาอะไรทิ้งดิ
มีดผ่าตัดไหนลองสิ
พั่วไหม พั่วทิ้งไหม
เอาไม้ทิ้งดิ
ไม่เอาอ่ะ
ไม้ทิ้งไปแล้ว
แล้วมีอะไรทิ้งอีก
อ่ะแค่นี้
ไหนลองเปิดก่อน
มันเป็นแค่นี้
เปิดสวิตช์ดิ โอ้โห โอ้โหเละ เละ
กระทืบ
ไปเปลี่ยนเป็นพวดดีกว่าครับผมพวดดีกว่าครับผม
พูดดีกว่าครับผม
เลื่อยไฟฟ้าเลื่อยไฟฟ้าเลื่อย
เลื่อยไฟฟ้าเลื่อย
ดีเปลี่ยน
เอาพวกยาวอะครับผม
เอ้ ย อะไรวะเนี่ย
โอ้ยหูนี่แหละโบนซอ
โบนซอคือ
เลื่อยเลื่อย
เอาทิ้งเบียร์อีก
ไปทิ้งเบียร์ไปทิ้งเบียร์ครับอดกินเลยตอนนี้
เอาฟันอะไรเนี่ย
ฟันให้ตายเลย ไป ฟันกระโดดกระโดดถีบ
กระโดดถีบ กระทืบอีก
เรียบร้อยครับผม
และ ฟัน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 
เขาบอกเลยว่าซอมบี้เกมนี้มันไม่ได้แบบ
ฟัน
ไม่แบบ เหมือน Resident Evil นะครับมันยังมีชักกระตุกได้ ผมเอาเบียร์ดีกว่า
ยังเก็บเบียร์ได้ไหมครับ
เก็บได้แต่ต้องทิ้งอะไรบางอย่างผม
ทิ้งไอ้นั่นนะครับ
ทิ้งอันนั้นทำไมวะ
โอเค ไป แต่ก่อนอื่นเปลี่ยนเป็นขวานดีกว่า
ขวานฟาดฟัน นี่ไว้วายไว้วาย ไว้วายมองไม่เห็น
เอาแล้วเอาแล้ว
เรียบร้อยครับ
ขาดซะ
นี่ด้วยพลังแห่งทอ
<laughs>
ขวดน้ำขวดน้ำ อึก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 โอ้ยกระหาย
เพิ่มเลือด โหมด Nightmare ไม่ใช่เรื่องตลก
กิน
ขวานจะพังอยู่แล้ว
คือเรื่อง
เฮ้ยอะไร
มันยังไม่นี่
เอาฟันอะไรเนี่ย
ยัง มันยัง
ขาดครึ่งตัวขาดครึ่งตัว
ไม่จบ
กินตัวไม่ใช่เรื่องตลกแต่กินตดคือเรื่องประหลาด
เฮ้ยปืน เดี๋ยวเอาอะไรทิ้งดี
ดีครับเอาปืนเก็บครับปืนเก็บปืนเก็บนั่นแหละครับ
กด
เอาไว้ฉายส่องตามก่อน
อยู่นิ่งๆดิอยู่นิ่งๆดิ
มันจะอยู่ไหม แบ
เอาดิ
แบ
เอาเหรอเฮ้ยเอาเหรอ
หัวก็ไหม้อยู่แล้วยังตายอีก หมดครับกระสุน
ยัง
อย่างบ้องบู
เฮ้ยอย่าเข้ามา ผมว่าเก็บกระสุนไว้ดีกว่า
แบตเตอรี่ครับเอาแบตเตอรี่เอาไปชาร์จรถ
แบตเตอรี่ชาร์จรถยังไง เกมนี้สามารถ
ฟาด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 
คราฟรถได้ เรียบร้อยขวานพัง
ขวานหักไปเรียบร้อยแล้วครับผม
ดาบ lightsaber โอ้ยไม่มีอะไรใช้อันนี้
นี่ไงขวาน
เฮีย มือ
โอ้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  no oh no oh no
เซอร์วะไอไปจูตรงวะ
เอาอะไรดีอะปืนแล้วกัน
เฮียเดียว ปืนใช้ได้เนาะ
ใช้ได้อยู่ cast เกม
ยิงแบบเดียวตายเลย
cast เกมซอมบี้ลง
ถ้าเป็นป้าจะยิงใส่ถังน้ำมัน
เฮียไอตัวไฟยิงไอตัวไฟเลย
ถ้าได้ถังน้ำมันใช่ไหมอยู่ไหนเนี่ย
ด้านข้าง
เฮียเรียนบอกว่า
โอเคตายพร้อมกันเลย
บูม
เดี๋ยว
เฮียเรียนบอกว่ายิงไอตัวไฟ
มา
ไม่เชื่อ
อยากตายไหม
ยิงตัวไฟ
แล้วมันตายไหม
ไม่มามันไม่โดนใครเลย
เรียนไม่ได้บอกให้
ได้
มันอยู่ข้างหลังรถ
ยิงไอ้ถังแก๊สเรียนบอกว่ายิงไอ้ซอมบี้ตัวไฟอ่ะ
งั้นเดี๋ยวดูนี่ เดี๋ยวดูแล้วแต่ก่อนอื่น
อันนี้คือกับโลกกัปตันอเมริกา
ฮะบึ้มเลยอ่ะ บึ้มตัวเองเหรอ แขวะแขวะแขวะอะไรอะ แขนขาหัก
ถีบ
ทีแล้วเอามา
อย่าลุก
หาลูก
อย่าลุก ลุกไหม
เมื่อกี้มีกระดูกหมาด้วยนะครับเห็นอยู่
ออกไปซะ โอเค
ขวาน
ขวานจะกระโดดทำมะเขืออะไรเนี่ย
กระโดดไปใส่แขนซอมบี้
ก็ไอ
หยิ บดิ
ก็ทิ้งดิ
หยิบมาละไอ้
เปิดฝากระโปรงรถก่อน
ปืน
นี่
ใครไอ
ลูกซอง
ไม่ใช่ลูกซองปืนธรรมดา
แล้วนั่นคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
แฉลงเอาไว้งัดเหล็ก
เอาไปด้วยไหม
เก็บแล้วอะไรอย่างอื่นต้องทิ้งอีกไหม
ไม่ต้องละ
เก็บดิ
เก็บดิโอเค
อ้าวทิ้งปืนจบครับ
ไม่ได้ทิ้งปืนเนี่ยปืนยังอยู่เนี่ย เป็นเลข4แล้วค่ะ